ที่แอดมินพูดคุยเรื่องของ การเรียกเก็บเงิน กรณีว่างงาน ประกันสังคมเขามีสิทธิ์เรียกเก็บเงินกรณีว่างงานได้นะ ใครหลายคนที่ได้รับเงินว่างงาน น่าจะเจอกับตัวเอง น่าจะเจอกับตัวเอง นะครับน่าจะเจอกับตัวเอง หนึ่งน่าจะเจอกับตัวเองที่ว่าเอ๊ะ ฉันรับเงินว่างงานไปแล้ว แล้วฉันได้กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา33นะฮะแล้วปรากฏว่ามี จดหมายส่งไปที่บ้าน มีจดหมายส่งไปที่บ้าน นะมีจดหมายส่งมาที่บ้าน จดหมายจากสำนักงานประกันสังคม เปิดอ่านจดหมายจากสำนักงานประกันสังคม ตกใจ ให้ท่าน นะครับนำเงินกรณีว่างงานไปคืนให้กับสำนักงานประกันสังคม บางคนตกใจเอ๊ะ ทำไมประกันสังคมเขาจ่ายเงินว่างงานแล้ว แล้วทำไม คืนกลับ ทำไมประกันสังคมให้นำเงินที่จ่ายส่วนเกินไปคืนกลับ อันนี้น่าจะมีหลายคนน่าจะมีหลายคน นะครับน่าจะมีหลายคนอยู่ ซึ่งสาเหตุที่ประกันสังคมเขาเรียกเก็บเงินคืน เขาเรียกเก็บเงินคืนนะ หนึ่ง เป็นเงินที่ประกันสังคม จ่ายให้กับผู้ประกันตนไปล่วงหน้า จ่ายล่วงหน้าต้องบอกแบบนี้ บางคนได้รับเงินว่างงาน เต็มที่สูงสุดหากลาออกเอง 30% ของค่าจ้างเต็ม1เดือนเท่ากับ 4,500 บาท ต่อวัน 150 บาทต่อวันคนที่มีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนดนะเกิน 15,000 บาท ได้รับนะครับ 4,500 บาท ต่อเดือนหลังจากรายงานตัว ปรากฏว่า ได้กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ฝ่ายบุคคลได้มีการแจ้ง เข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนคนนั้นก็ไม่ได้มีการแจ้งระบบนะครับการลงทะเบียนว่างงาน ไม่มีการแจ้ง ว่าได้งานทำ หากผู้ประกันตนไม่มีการแจ้งว่าได้งานทำระบบมันจะค้างอยู่อย่างนั้น ระบบมันจะค้างอยู่อย่างนั้น ว่าท่านยังสถานะเป็นผู้ประกันตน นะครับว่างงานอยู่ ระบบมันจะให้ท่านรายงานตัวจนครบ ถึงแม้ว่าท่านจะทำงานแล้ว ถึงแม้ว่าฝ่ายบุคคลจะแจ้งท่านเข้าการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้ว กรณีนี้ ประกันสังคมอาจจะจ่ายเงินให้ท่านไปก่อน แต่ท่านได้งาน ประกันสังคมมีสิทธิ์เรียกเก็บเงินคืน มีสิทธิ์เรียกเก็บเงินคืน แล้วเรียกเก็บเงินคืนจากไหนล่ะ เรียกเก็บเงินคืนจากไหนล่ะ หนึ่ง ท่านเอาเงินนำเงินที่ ประกันสังคมเขาจ่ายคืนไปคืนที่สำนักงานประกันสังคมที่ท่านได้เขียนคำร้องที่สำนักงานประกันสังคม นะครับพื้นที่จังหวัดนั้นจ่ายเงินว่างงานให้กับท่าน ท่านนำไปคืนด้วยตนเอง นะครับท่านนำไปคืนด้วยตนเอง นะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินในกรณีลาออกเองไม่ว่าจะเป็นเงินในกรณีถูกเลิกจ้าง เงินว่างงาน ประกันสังคมสามารถเรียกเก็บคืนจากผู้ประกันตนได้ เนื่องจากประกันสังคมเขาจ่ายเงินว่างงานให้ท่านล่วงหน้า ให้ท่านล่วงหน้า ให้ท่านล่วงหน้า นะครับ ในกรณีเลิกจ้างถูกเลิกจ้างประกันสังคม จะจ่ายให้ท่านเต็มเดือนเดือนละ 7,500 บาท 7,500 บาทต่อคนหรือเท่ากับวันละ250 บาทต่อวัน นะฮะ ประกันสังคมเขาจ่ายล่วงหน้า ประกันสังคมเขาจ่ายล่วงหน้า นะครับ ท่านจะต้อง นำเงินที่ประกันสังคมเขาจ่ายล่วงหน้าคืนให้กับประกันสังคมทุกบาททุกสตางค์ โดยท่านนำไปคืนด้วยตนเอง นะครับ แล้ว บางคนก็ถามเข้ามา ถ้าไม่นำไปคืนล่ะ หรือว่า ไม่มีเงินจริงๆเพราะว่าตอนนั้นก็หางานอยู่ ก็กินเงินในกรณีว่างงานนี่แหละแต่ได้งาน ก็ไม่อยากเอาไปคืนนะ ทิ้งเลยได้ไหม ไม่คืนได้ไหม ก็ได้ แต่ท่านอย่าลืมนะจดหมายที่ส่งไปหาท่านเขาจะเขียนชัดเจนเลยนะ ว่าหากท่านไม่คืน ประกันสังคมอันนี้อ่านเป็นภาษา บ้านๆถ้าท่านไม่คืนเงินที่ประกันสังคมเขาจ่ายประกันสังคมเขามีสิทธิ์ ที่จะ หักลบกลบหนี้ กับเงินบำเหน็จเงินบำนาญชราภาพเมื่อท่านถึงคราวมีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จเงินบำนาญชราภาพ เห็นไหมฮะ เมื่อท่านถึงคราวมีสิทธิ์ บางคนมีอายุครบ55ปีความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ไปเบิกเงินจากสำนักงานประกันสังคมมาแล้ว ปรากฏว่า ประกันสังคมก็อนุมัติเงินบำเหน็จเงินบำนาญให้ แต่ก่อนที่ประกันสังคมจะจ่ายประกันสังคมพื้นที่แต่ละจังหวัดอาจบอกให้กับท่านว่าท่านต้องนำเงินส่วนนี้ไปคืนก่อนประกันสังคมถึงจะจ่ายเงินให้ท่าน <laughs> มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ ซึ่งบางคนบางท่านไม่ทราบแล้วก็งง ทำไมหักเงินฉัน ทำไมหักเงินฉัน บางคนบางท่านอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะเงินที่มันโดนหักเนี่ยมันเป็นเงินกรณี นะครับมันเป็นเงินกรณี เป็นเงินกรณีเกี่ยวกับเงินสงเคราะห์บุตรไหมไม่ใช่ นะครับ เงินที่โดนหักมันเป็น เงินกรณี นะฮะ ที่ได้รับเป็นเงินว่างงานเหมาจ่ายทั้งหมดไหม เมื่อก่อนถูกเลิกจ้างได้รับเงินว่างงานเหมาจ่ายทั้งหมด6เดือน 6เดือนก็ตกประมาณเกือบ 50,000 60,000 นะ อันนั้นไม่ใช่นะ แต่ที่เขาเรียกเก็บเงินว่างงานคืนมันเป็นเงินในส่วนที่เขาจ่ายให้คุณไปแล้วแต่คุณได้งานทำก่อน นะครับเป็นต้น แต่ถ้าไม่จ่ายคืนก็ได้แต่เขาจะเอาไปหักลบกบหนี้ สมมุติ ท่านรับเงินกรณีว่างงานมา ท่านรับเงินกรณีว่างงานมาแล้วท่านได้งาน ถึงแม้ว่าท่านจะแจ้งไม่แจ้งก็ตามแต่ฝ่ายบุคคลเขาแจ้ง สถานะ การเป็นผู้ประกันตนมันจะโชว์ในระบบ เงินว่างงานของท่านก็ นะครับ จะถูกระงับจ่ายแต่สถานะการรายงานตัวของท่านมันก็ยังคงสถานะรายงานตัว สมมติว่าสถานะรายงานตัว6ครั้ง ท่านรายงานตัวไป2ครั้ง แล้วท่านได้งานก่อน ท่านไม่ได้ไป นะครับ ท่านไม่ได้ไปบันทึกว่าท่านได้งานแล้วได้งานวันไหนในระบบ มันก็จะค้าง แต่หากท่าน ลงทะเบียนว่างงานในครั้งต่อไป อันนี้พูดถึงนะ หากท่านลงทะเบียนว่างงานในครั้งต่อไป มันจะไม่ให้ลง หลายคนนะที่เจอแบบนี้ หลายคนนะที่เข้ามาสอบถามแอดมินแบบนี้ แอดมิน นะครับปีที่แล้ว ถูกเลิกจ้างปีที่แล้วถูกเลิกจ้าง นะครับแล้วปรากฏว่าได้รับเงินกรณีเลิกจ้าง4เดือน แล้วกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนได้งานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ และได้รับเงินว่างงานครั้งสุดท้ายเดือนมกราคม ฝ่ายบุคคลได้มีการแจ้งเข้า ประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนมาตรา33เดือนกุมภาพันธ์ ประกันสังคมได้จ่ายเงินว่างงานล่วงหน้า แล้วผู้ประกันตน ไม่ได้แจ้งในระบบว่าได้งานแล้ว ได้งานวันไหน ฝ่ายบุคคลเขาแจ้งเข้าระบบประกันสังคมสถานะจากว่างงานของผู้ประกันตนจะเปลี่ยนเป็นสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ทันที ในกรณีนี้สถานะเปลี่ยน เงินว่างงานจะหยุดจ่าย ถึงแม้ว่าท่านไปรายงานตัว เงินว่างงานก็จะหยุดจ่ายเพราะว่าท่านกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา33เห็นไหมฮะ นะฮะเห็นไหมครับ นะฮะ